การไม่กินลาบกินก้อย อยู่ที่อำเภอบ้านผือ อันนี้อ้อมยังเอาเนี่ย
อ้อม
อ้อมมาม ลองชิมดูสิ รสชาติดีไหมอาหารบ้านผือ
ครับ
เอาชิมก่อน
คนบ้านโนนธาตุก็มากินนะครับ
บ้า
บ้านโนนธาตุบ้านนาใหญ่เพิ่นมากินเบิด
ชิม เอาชิมดูก่อนว่าอร่อยหรือไม่อร่อย ของดีบ้านผือเนี่ย อ้อมมามเต้ สุดยอดครับเอาเอาลอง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 มึงเสียห้องไห้ด้วย
เดี๋ยวห้องให้นะ
คือใส่เสียงใหม่
นี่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  เสียห้องไห้
มันก็เป็นแก้วสูงมาก
เออแก้วกรุงมากเลยเขาเอื้นเสียเสียร้องไห้ เพราะมัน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 ติดโซ่
โอ้ขอทาขอทา
อืม
ครับด้วยนี่
เป็นไง
อืมเฮ้ย
สุดยอดวะ เอาเอาเอาบัดนี้ก้อยก้อยก้อยธรรมชาติ
เดินหาได้แบบ
ชิมชิมก้อยธรรมชาติให้ดูหน่อยสิ ให้พี่น้องเขาเบิ่งก้อยธรรมชาติด้วย
ไม่เอาเหรอ
ก้อยแบบบ้านๆ ก้อยแบบอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
สูตรบ้านผือครับสูตรบ้านผือ
สูตรบ้านผืออ่าชิมดู
เป็นกรรมการจะกินเบียร์ที่โอ้
ครับผมสุดยอดสุดยอดป่ะครับ
เรา แต่ว่าบอก
เป็นว่าสุดยอดโอ้
ให้เรากินนี่กัน
ใบอ่อนใบอ่อน
มีหลายอย่างครับผมนี่ ก้อยเนี่ย ออม อ่ะเดี๋ยวผมจะกินให้พี่น้องเขาได้เบิ่งด้วยกันล่ะ
ซุ่มไป ซุ่มไปพุ่นสแต็กว่าซั่นบ่ได้ว่าเด้
เอา
บ่ได้เกี่ยวกันเด้พ่อลุง แม่น
อะไรนะพูดอะไรเมื่อกี้เนี่ย พูดใหม่สิ กำลังทำคลิปอยู่ <laughs> โอ้ยแบตต่ำป่ะเนี่ย
โอ้ ขอบคุณครับ
แบตต่ำแบตต่ำ แบตต่ำมากเลย ว่าจะได้เวลาไหมขอโทษขอ
ปีนี้ข้าวน้อยกว่าน้อยกว่าวันตากนะ
เอาไปคุณกลาง
ปัจจัยปัจจัยเสีย
ปัจจัยเยอะกว่า
ปัจจัยเยอะ
ปัจจัยเยอะเพราะว่าเขาโอนเข้า เขาโอนเข้า เข้าเข้าบัญชีหลวงปู่
ครับผมไออย่างไอหลวงพ่อโสภาอย่างนี้ร้อยตันก็เป็นเป็นปัจจัยหมด แล้วก็หลวงปู่สมก็ปัจจัยหมด ร้อยตันนะ
ว่าจะโทรไปหาหลวงพ่อโสภาอยู่ไปวัดตากแก
แล้ววัดทำผ้ากันยัง อืมวัดทำผ้ากันยังเป็นปัจจัย
เออก็ปัจจัยหมดวัดถ้ำพระก็ปัจจัยหมดนะ
หรือว่าหรือว่า ท่านท่านไม่ถูกกับท่านอาจารย์อนาลาอะไรเนี่ยเหรอ ตัดกัน
ครับ
ตอนหลวงตาอยู่เนี่ยโอ้ยเจ็ดแปดพ่วง ถ้าร้อยตันร้อยตันก็ประมาณสามพ่วงก็ถือว่าน้อยลง
โอ้มีบ่
ครับ
แต่ว่าลูกศิษย์ลูกหาของเพื่อนที่ซื้อกับผมก็มีต่างหาก ที่ผมแจ้งไป
อ่า
ไม่มีปัญหาตัวครับ
ไม่มีปัญหาลงตัวดีปีนี้
ไม่ไม่ครับผมไม่มีปัญหาเนาะ
ไม่มีไม่มี
สบายสบาย
ครับผม
ไม่ถ้าถ้าถ้าผมมีปัญหาไปเจอกันอยู่นรกครับ
ปีปีนั้นหลวงหลวงปู่ตัวภาพ
<laughs> โอ้ยอย่าไปเลยเสียอย่าไปเลย
อย่าอย่าอย่าจะไปเลยเสีย
ปีนั้นหลวงปู่ตัวภาพแต่แปดที่ตันบ่
เออ
ไม่รู้เอาตรรกะที่ไหนมาพูดนะบางทีผม
ปีที่เอารถพ่วงไปจอดด้วยกัน
รถพ่วงมาจอดข้างทาง
ครับผม
เออ
ผ่านแล้วผ่านเลยครับผม
แปดที่ตันเนาะที่เขียนไป
ไม่ได้พี่ไอ้ แต่ก่อนวัดมันวัดมันตากแห้งแห้งคักด้วย เอา เอาใส่กระสอบป่านเนาะ
ครับ
แล้วก็ขายเป็นพันสองพันอะก็คือเอากำไรโพดอะนะ จนหลวงตาบอกเนาะ หลวงตาบอกโอ้เปรตหลายเนาะ หลวงตามหาบัว อ๋อเปรตเปรตอยู่วัดหลาย หลวงตาเพิ่นว่านะ พวกที่มาหากินกับวัดเนี่ย
ครับผม โอ้วันนี้เจอ
กินเป็นบ่ลาบดิบ
เจอเฮียแล้วสบายใจเลย
เลิกกินแล้วครับ
บ่ครับ
น่าเลิก
กินกินเป็นไหมนี่
เลิกกินตั้งนานแล้วครับ
เขาเลิกเขาเลิกเออเสียเพิ่น
ฮะ
เลิกกินตั้งนาน
เลิก
ไม่นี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 ่ อย่างนี้นะ
เลิกแล้ว
กินเป็น
ก็สั่งไหม
สั่งอยู่ครับ
<laughs> เออเดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะโทรหาตาลาอยู่
กลับบ้านแล้วครับไอ้รักกลับบ้านแล้ว
ไม่จะบอกว่าโอ้วันนี้บุญวาสนาดีมาเจอเฮียเล็ก ขอบคุณครับผมขอบคุณ อ่า อือฮึแล้วสิ